สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงสัตว์ของเรานะครับมีตัวอะไรบ้างครับมีควายเนี่ย buffalo ตัวนี้เนี่ย นี่มีหมา pony ตัวนี้นะครับนี่โอ้นี่วิ่งดีมากเลยนะครับ อ้าวมีหมาตัวนี้หมอ เลดครับเลดตัวนี้อ่ามีหมาอีกตัวหนึ่งนะครับนี่หมาเน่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  วิ่งไวมากครับตัวนี้อ่า มีอะไรอีกครับเฮ้มังกรคอยาวตัวนี้นะครับอืม เน่ ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้นะครับเน่ อ้าว อ้าวแน่วัววัว เน่ อ่า นอนดิ้นไปเลยอ๋อ นี่เอ้ยท้องท้องท้อง อ๋อเนี่ย อ้าว หมา pikachu ครับหมา pikachu อ่า หมาครับหมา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  อ่าเน่ ซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้นะครับ นี่ อ่า อ่าให้มันนอนดิ้นกันนะครับนอนดิ้นกันเลยอ้าวร้องกันใหญ่นะครับร้องกันใหญ่เลย อ๋อเน่เน่เน่ โอ้ เน่ อ้าว เน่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 โอ้วิ่งดีมากครับมา pony ตัวนี้อ้าว เน่โอ้ดูซุปเปอร์ฮีโร่เราดีกว่าครับ อ๋อ นี่ เปิดปลายเปิดตานะครับนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย